รายงานการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเอื้องโนนไร่โนน sawitaya ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต สอง ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเอื้องโนนไร่โนน sawitaya เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในศูนย์พัฒนา เครือข่ายคุณภาพการศึกษานากลาง สี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านเอื้อง ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต สอง เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย นางหอมจันทร์ ทรเทพ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน จำแนกเป็น ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน ครูผู้ช่วย หนึ่ง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูจิตอาสา หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านเอื้องโนนไร่โนน sawitaya พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพโดยใช้สื่อเทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่น บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเชิงคุณภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญโรงเรียน วิชาการก้าวหน้า รักประชาธิปไตย วินัยดีกีฬาเด่น ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ตอนที่สอง การบริการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งการบริหารจัดการเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการแก้ไขคำอธิบายรายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพทุกระดับชั้น ปรับปรุงหลักสูตรต้านทุจริตโดยบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมครบทุกระดับชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครบทั้งสามกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว สอง กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีชุมนุม สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของสถานศึกษา มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์เข้ากับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการจัดการเรียนการสอนตาม ดี แอล ที วี โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนที่เป็นขั้นตอน มีการสอดแทรกคุณธรรมและการใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน มีการบันทึกหลังสอนเพื่อการส่งเสริม พัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning การจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน นำสื่อนวัตกรรมต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีประสิทธิภาพสูงสุดกับผู้เรียน การพัฒนาส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ มีการผลิตสื่อจัดมวลความรู้เสริมประสบการณ์ ตลอดจนสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในทุกที่ทั้งในและนอกห้องเรียน การวัดและประเมินผลการเทียบโอนผลการเรียนรู้ มีการกำหนดระเบียบการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อให้เกิดการวัดประเมินผลเป็นไปตามมาตรฐาน โดยมีการสร้างพัฒนาเครื่องมือในการวัดผล เพื่อนำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้อย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดนโยบายและแนวทางในการวิจัย ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนและผู้สอน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการเผยแพร่การส่งเสริมความรู้ทางวิชาการแก่ชุมชน สร้างความร่วมมือกับชุมชน ในการส่งเสริมสนับสนุนแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การนิเทศการศึกษามีการวางแผน จัดรูปแบบแนวปฏิบัติการนิเทศภายใน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก้ไข โดยใช้รูปแบบกัลยาณมิตรในการนิเทศ การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา มีการกำหนดมาตรฐาน จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ข้อมูลสารสนเทศ การจัดทำ เอส เอ อาร์ เพื่อติดตาม ประเมินและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการพัฒนานักเรียนทุกช่วงวัยโดยการเพิ่มพูนทักษะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ตอนที่สอง การบริหารงานบุคคล การบริหารองค์กร และพัฒนาองค์กร การบริหารและพัฒนาองค์กร มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน มอบหมายงานส่งเสริม สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการประเมินผล แนะนำสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ อาทิเช่น ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารดีเด่น รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม ผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนกลุ่มสาระภาษาไทยดีเด่น รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดีเด่น รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติธุรการโรงเรียนดีเด่น รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ พนักงานราชการดีเด่น รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ลูกจ้างชั่วคราวสายการสอนดีเด่น รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งบกพร่องทางสติปัญญาระดับชาติ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวินัยและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ โดยผ่านการอบรมสัมมนาด้านวินัยและจรรยาบรรณ เพื่อให้เป็นข้าราชการที่ดี ด้านที่ สาม การบริหารงานงบประมาณ การดำเนินงานด้านงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีทะเบียนหลักฐานการจ่ายเงิน มีการจัดระบบการใช้จ่าย มีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมด้านงบประมาณ และระเบียบว่าด้วยการเงินและพัสดุ มีการรายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกเดือนเป็นปัจจุบัน มีการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน นำส่งเงินภาษีหัก ณ ที่จ่าย มีการออกใบเสร็จรับเงินตามแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกครั้งที่รับจ่ายเงิน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณทุกประเภท โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาพัสดุตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง คณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง การจัดซื้อจัดจ้างมีเอกสารประกอบครบถ้วน จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน มีการตรวจสอบพัสดุประจำ ด้านที่ สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป การวางแผนการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยมีการใช้จ่ายตามแผนที่สอดคล้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายอื่น ๆ การรับนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนผ่านช่องทางที่หลากหลาย อาทิเช่นเพจ เฟซบุ๊กของโรงเรียน แอปพลิเคชัน ไลน์ และผู้นำชุมชน งานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี จัดตั้งสภานักเรียนในระดับสถานศึกษา และดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับสารอาหารให้ครบหลักห้าหมู่ตามหลักโภชนาการ มีแผนการป้องกันโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา มีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้เรียน บันทึกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงทุกภาคเรียนและดำเนินงานอาหารเสริมนมให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างมีคุณภาพ การบริหารจัดโครงการอาหารกลางวัน มีการจัดเมนูอาหารโดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch จัดซื้อวัสดุและจัดทำอาหาร โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวัสดุทุกวัน โรงเรียนมีสถานที่โรงครัว โรงอาหาร สถานที่ประกอบอาหารที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล
มีการเผยแพร่กิจกรรมข่าวสารของโรงเรียนสู่สาธารณชน ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ไลน์ และผู้นำชุมชน มาตรการปรับปรุงภูมิทัศน์ สวนหย่อมหน้าอาคารเรียน ปรับปรุงถนน สนามเด็กเล่น สนามกีฬา สร้างศาลาพักผ่อนรวมใจ จัดทำจุดเช็คอิน ตลอดจนพัฒนาบริเวณอื่นๆของโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับบุตรหลาน รวมถึงการทำนุบำรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ให้สะอาดอยู่เสมอ ทำให้ได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านเกณฑ์ในระดับดี ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนปลอดภัย จาก Siam Smile Broker ประเทศไทยจำกัด
ผลงาน รางวัล เกียรติบัตรของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผลงานด้านวิชาการของโรงเรียน มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นอันดับที่ สาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต สอง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าผลเฉลี่ยระดับประเทศ สาม วิชา ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีผลการทดสอบทักษะพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สาม ปีซ้อน ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขตตรวจราชการที่ สิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านเกณฑ์ในระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ในระดับดีมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต สอง ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต สอง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมศ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รางวัลการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กระดับเหรียญเงิน รางวัลโรงเรียนปลอดภัยจากบริษัท ไซแอมสไมล์โบรกเกอร์ ประเทศไทย จำกัด ผลงานของนักเรียน เด็กหญิงญาดา โสประโคน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนองบัวลำภู เขต สอง ดังนี้ กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทนักเรียนบกพร่องการเรียนรู้ชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก กิจกรรมการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก กิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงสากลหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโรงเรียนบ้านเอื้องโนนไร่โนนสาวิทยาที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นคนดี มีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถดำรงชีวิตได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน โรงเรียนบ้านเอื้องโนนไร่โนนสาวิทยา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ